คุณผู้ชมคะมีผู้เสียหายเขารวมตัวกัน แปด คนไปแจ้งความกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรคลองลึกนะคะเขาบอกว่ามีผู้ที่แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ แล้วก็ไปขอเช่ารถมูลค่ากว่า สิบสี่ ล้านบาท บอกว่าจะไปทำธุรกิจในกัมพูชา สุดท้ายแล้วเนี่ยพอได้ของไป เงินไม่ได้ไม่ยอมจ่ายเงินนะคะก็เลยรวมตัวกันไปแจ้งความให้เอาผิดค่ะนายรุ่งเพชรพิมพ์อ่อนกำนันตำบลทับพริกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วพร้อมผู้เสียหายรวม แปด คนไปแจ้งความที่ตำรวจภูธรคลองลึกมีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ หลอกขอเช่ารถ ทั้งรถเครื่องจักรกลแล้วก็รถยนต์นะคะทำให้ได้รับความเสียหายรวมแล้วกว่า สิบสี่ ล้านบาท นายรุ่งเพชรเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าช่วงต้นเดือนเมษายนปีที่แล้ว นายสัตพงษ์เชื้อมหาวันบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็น ดี เอส ไอ นะขอเช่ารถหน่อยเช่ารถไถคันหนึ่งรถบรรทุกสิบล้ออีกคันหนึ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้รับมอบอำนาจจากเจ้าของบริษัทรัชทศจำกัด จะนำไปรับเหมาก่อสร้างที่กัมพูชาก็เลยทำสัญญาเช่ากันที่โรงแรมในอำเภออรัญญประเทศแล้วก็ส่งมอบรถกันไปเสร็จสรรพผ่านมาปีหนึ่งแล้วคุณผู้ชมเงินค่าเช่ารถเนี่ยยังไม่ได้สักบาทเลยนะคะ พอติดต่อไปก็บายเบียงนั่นนี่นู่นนี่ไม่ให้เงินสักทีก็เลยนึกว่าถูกโกงแน่ๆแล้วฉันก็เลยไปแจ้งความค่ะเบื้องต้นเนี่ยเพราะว่ารถยนต์และเครื่องจักรกลที่ขอเช่าไปถูกขายทิ้งไปแล้วด้วยไม่มีรถแล้วด้วยนะคะ
อ้าว
แล้วมีผู้ตกเป็นเหยื่อในลักษณะคล้ายกันแบบนี้หลายรายเลยค่ะเหยื่อก็เลยคุยกันรวมตัวกันไปร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสระแก้วแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจด้วยหลังจากนี้เตรียมร้องเรียนผ่านกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะคะ พันตำรวจเอกเสกสรรวัฒนพงศ์ผู้กำกับการตำรวจภูธรคลองลึกบอกว่าเบื้องต้นรับแจ้งความไว้ได้เพียงคนเดียวคือกรณีของนายรุ่งเพชรเนื่องจากว่ามีสัญญาเช่าที่เป็นสัญญาลายลักษณ์อักษรชัดเจนนะคะก็จะมีการสอบสวนผู้เสียหายคนอื่นๆทั้งหมดไว้ด้วยแล้วก็มีการเรียกตัวมาสอบสวนข้อเท็จจริงคือจะสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่ายว่าเข้าข่ายความผิดจริงหรือไม่แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ จริงหรือเปล่านะคะ